สบายดีพ่อแม่พี่น้องมีทำมากินซมขามเนาะอะไมีมาเกี่ยงอีกอมีมาเกี่ยงอีกจะกกคำยังไงลยพี่น้อยแบบคุยเจ้าประเด็กคุยเจ้าประเด็กอมือม เกียงไป้นหมักกะทินมักเคียงม,มักขามาอามติอดอนไปได้ไปนยตอนไปได้ตัวบงใหรืป่าติดตอนไปได้ก่อน

<laughs> mm-hmm